ในปัจจุบันเราสามารถแบ่งประเภทสินค้าของหลอดไฟและโคมไฟตามกลุ่มการใช้งานได้ สอง กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง ก็จะเป็นกลุ่มสินค้าสำหรับผู้บริโภค ซึ่งเรียกสั้นๆว่ากลุ่มบ้านเรือน สินค้าที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะสามารถหาซื้อได้ง่าย ราคาไม่สูงมาก เหมาะกับการใช้งานที่ไม่หนักมาก ยกตัวอย่างสินค้าในแบรนด์ Philips ซึ่งกลุ่มสินค้ากลุ่มนี้จะเรียกว่า Eco หรือถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆ ก็จะเรียกว่ากลุ่ม Saving หรือกลุ่ม Budget ซึ่งมีชั่วโมงการใช้งานประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมง มีวางจำหน่ายตามร้านค้าออนไลน์ ร้านค้าปลีก หรือห้างสรรพสินค้าทั่วไป ยกตัวอย่างสินค้าประเภทหลอด bulb นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้จะเรียกว่ากลุ่ม Essential สังเกตง่ายๆว่าจะเป็นกล่องสีฟ้า ส่วนสินค้าที่เป็นโคมไฟ High bay ก็จะเป็นรุ่น BY สองสามเก้า ไฟถนนก็จะเป็นรุ่น BRP หนึ่งสองหนึ่ง สำหรับ Floodlight ก็จะเป็นรุ่น BVP หนึ่งห้าศูนย์ ส่วนกลุ่มที่ สอง จะเป็นสินค้าสำหรับงานโครงการ หรือ Philips จะใช้ชื่อว่าแสงสว่างสำหรับธุรกิจหรือมืออาชีพ วัตถุประสงค์ของกลุ่มนี้ก็คือต้องการใช้งานตามที่กฎหมายบังคับเฉพาะ เช่น โรงพยาบาล โรงงานอุตสาหกรรม อาคารสำนักงาน ห้างสรรพสินค้า ถนน โดยสินค้าที่ใช้ในงานโครงการต้องมีมาตรฐานอุตสาหกรรม หรือมาตรฐานอื่นๆ ตามการใช้งาน เช่น การกันน้ำ กันสั่นสะเทือน กันการกัดกร่อน ซึ่งของ Philips ก็จะเรียกชื่อรุ่นว่ารุ่น Master หรือแบรนด์อื่นๆ ก็จะมีชื่อเรียกว่ารุ่น Pro หรือ Performance ซึ่งมีชั่วโมงการใช้งานประมาณ สองหมื่นห้าพัน ชั่วโมงถึง ห้าหมื่น ชั่วโมง สามารถใช้งานหนักได้ซึ่งเปิดวันละประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งสินค้าประเภทนี้สามารถซื้อได้ตามตัวแทนที่ได้รับการแต่งตั้ง และที่สำคัญต้องมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำด้านการออกแบบ การติดตั้ง ซ่อมบำรุงอย่างมืออาชีพ ยกตัวอย่างสินค้าในกลุ่มหลอด bulb ที่ใช้ในงานโครงการ สังเกตง่ายๆจะเป็นกล่องสีม่วง หากเป็นสินค้าประเภท High bay ก็จะเป็นสินค้ารุ่น BY หกเก้าแปด ไฟถนนรุ่น BRP สี่เก้าหนึ่ง สำหรับ Floodlight จะเป็นรุ่น BVP สี่สามสอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆจากเรา All About Lighting หรือสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์หกสอง สองห้าสอง หกหนึ่งหกหนึ่ง